สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับเพจ Facebook นะครับ รายงานตัวให้เก้าด้วยเด้อ เข้ามาแล้วรายงานตัวให้กันด้วยนะฮะ เสียงชัดเจนดีไหมเสียงชัดเจนภาพเสียงเป็นยังไงบ้างบอกกันบ้างเด้อ ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ บอกกันหน่อยนะ สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วหัวใจรัวๆมา วันนี้มาเช้านี่ครับ มาเช้าช่วงบ่ายๆเย็นๆไม่ว่างเลยฮะวันนี้มาก่อนเลยละกัน ใครที่ยังรออยู่นะครับกดหัวใจมาได้เลย นะฮะกดหัวใจมาได้เลย เสียงโอเคไหมเสียงโอเคไหม เสียงโอเคไหม เสียงได้ไหมเสียงได้ไหม โอเค เสียงออกนะฮะ สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากด้วย กดหัวใจกดไลค์กดแชร์มา สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งใครรออยู่คอมเมนต์รอได้เลย ใครรออยู่คอมเมนต์รอได้เลยรอบที่แล้วงบน้อยเข้าหกศูนย์แปด มันก็ต้องมีคนเห็นมีคนได้บ้างแหละ พอให้บอกไม่ให้ใครที่ได้หนึ่งกันยาหน้าไลฟ์เนี่ยบอกคอมเมนต์บอกเก้าหน่อย คอมเมนต์บอกกันหน่อยมีคนบอกว่าไม่ได้ไม่เห็นไม่ได้ไม่เห็น แต่ให้นะให้หน้าไลฟ์สดใบกระดานดำใบนั้นให้หน้าไลฟ์สดนะครับผมย้ำว่าผมให้หน้าไลฟ์สดนะใบนั้นนะใครที่ติดตามเพจใครที่ดูไลฟ์ได้แน่นอนเก้าสี่สี่เก้า บอกแล้วไม่มีใครเชื่อบอกแล้วบอกว่าแม่นหลังออก บอกว่าให้สามหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งสามห้าเจ็ดใช่ครับผมให้เลขนี้ แต่ว่า ในใบในแก๊งในกลุ่มผมบอกแล้วว่ามันมีใบอื่นด้วยเลขอื่นด้วย นะผมไม่ได้โกหกนะหน้าคลิปผมปล่อยให้แค่สามตัวพี่อย่าลืมผมไม่ได้ปล่อยสองที่นั่งให้ ผมปล่อยแค่สามตัว แล้วตัวที่ได้คือตัวสองที่นั่งสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รอบนี้นะครับรอบเช้าขอสิบแชร์ สิบแชร์เบาๆรอบเช้าสิบแชร์เบาๆ รอบแชร์ รอบเช้าขอสิบแชร์แบบเบาๆครับ หัวใจด้วยนะหัวใจแล้วก็สิบแชร์เบาๆ หัวใจรัวๆมาเลยนะครับ หัวใจรัวๆมาเลยหัวใจรัวเลยมาเลย สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจอย่าลืมเด้อ เออ สวัสดีคุณพี่รักนานะครับผมใครพร้อมคอมเมนต์พร้อมลงมา มีคนแชร์หรือยังมีคนแชร์หรือยังขอแชร์หน่อยจ้าขอแชร์หน่อย อ่าขอแชร์หน่อย ขอแชร์สักสิบแชร์เด้อวันนี้นะขอแชร์สักสิบแชร์สวัสดีพี่เอกชัยนะครับสวัสดีพี่อรวรรณนะครับ รัฐบาลไทยวันที่สิบสองใครได้จริงคอมเมนต์ว่าได้จริงให้ก้าวหน่อย ใครที่ได้จริงคอมเมนต์ว่าได้จริงให้ก้าวหน่อย มีคนบอกว่าแม่นหลังออก แต่ไม่ได้ติดตามกันนะแต่บอกว่าแม่นหลังออก ไม่ได้มาดูไลฟ์ก็เลยบอกแม่นหลังออกงงเหมือนกันไม่รู้จะบอกยังไง พอบอกว่าให้มาดูไลฟ์กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไม่มีเลย ไม่มาเลยไม่ติดตามแต่ตามติดชีวิตเวลาหวยออก บอกแม่นหลังออกทันทีเลย งงเหมือนกัน ไฮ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 สวัสดีครับสวัสดีคุณแมนยูสกายด้วยนะครับสวัสดีน้องยุ้ยด้วยนะครับกดหัวใจด้วยนะขอแชร์นะครับสวัสดีคุณรอยยิ้มแห่งสยามด้วยนะครับขอขอแชร์ขอแชร์วันนี้ขอแชร์สิบแชร์ ให้ได้ไหมให้ได้ไหมสวัสดีพี่หนูดำด้วยนะครับเนี่ยมาก่อนวันนี้กลัวพี่ๆไม่ว่างไง กลัวพี่ๆไม่ว่างก็เลยมาก่อนมาให้ก่อน อยากได้หรือยัง เตรียมมาให้แล้วคิดว่ายังไงครับวันนี้เตรียมมาให้แล้ว ของวันนี้นะแล้วไม่ใช่ จะมาให้แบบเดียวนะวันนี้นะครับผมมีนัดเดียวมาแจกด้วย รอบที่แล้วนัดเดียวเข้าวันนี้ก็เลยเอาใบนัดเดียวมาแจก แจกให้หมดวันนี้ แจกให้รู้ว่าไม่ได้แม่นหลังออก มาใครพร้อมคอมเมนต์พร้อมให้หน่อย ใครพร้อมนี่ครับคอมเมนต์พร้อมให้ก้าวหน่อย ใครพร้อมคอมเมนต์พร้อมให้หน่อยตอนนี้มีหนึ่งแชร์แล้วนะครับขออีกเก้าแชร์ ขออีกเก้าแชร์ปะ ขออีกเก้าแชร์ขออีกเก้าแชร์ รอบที่แล้วนัดเดียวในบ้านเข้ารอบนี้ก็เอามาแจกให้ มาขอแชร์นิดนึงขอแชร์นิดนึงขอแชร์อีกเก้าแชร์นะครับครบเก้าอ่าครบสิบแชร์เมื่อไหร่แบ่งปันเลย ครบสิบแชร์เมื่อไหร่เดี๋ยวเอาไปเลยนะฮะ ใครรับคอมเมนต์ไว้เด้อว่ารับเนี่ย ใครรับคอมเมนต์ไว้ว่ารับด้วยนะจ๊ะนะ แชร์ได้หนึ่งแชร์เองอีกเก้าแชร์ ขออีกเก้าแชร์กับหัวใจเด้อสวัสดีพี่พิพัฒน์นะครับสวัสดีด้วยนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เน็ตไม่ค่อยดีนะผมว่า พี่ประจวบบอกพร้อมนะครับใครพร้อมอีกไหมใครพร้อมอีกไหม ใครพร้อมอีกบ้างใครพร้อมอีกบ้างสวัสดีนะครับสามสิบแปดท่านตรงนี้มาพร้อมหรือยังใครพร้อมแล้วคอมเมนต์ว่าพร้อมให้หน่อย เออใครพร้อมสิบแชร์สิบแชร์เท่านั้น สิบแชร์แจกเลยในบ้านยังไม่ได้ปล่อยเลยเนี่ย ตอนนี้ได้หนึ่งแชร์ ตอนนี้หนึ่งแชร์นะครับ ขออีกเก้าแชร์เท่านั้น ขออีกเก้าแชร์เท่านั้น อ่าเน็ตไม่ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูนะผมเชื่อมเน็ตละ อ่าหัวใจรัวๆมาจ้า ใครพร้อมคอมเมนต์พร้อมให้เก้าหน่อย สวัสดีพี่ดารานะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมใครพร้อมคอมเมนต์พร้อมให้หน่อยแชร์ให้หน่อยได้ไหมครับอีกเก้าแชร์ ขออีกเก้าแชร์เท่านั้นเดี๋ยวปล่อยเลย ฝากแชร์ให้หน่อยครับฝากแชร์ให้หน่อย ตอนนี้หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์จริงๆเนี่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมมีใครให้ไหมมีใครให้ไหมขออีกหนึ่งแชร์เนี่ย สวัสดีพี่รัชนีเนี่ยผมสวัสดีพี่นิดหน่อยนะครับสวัสดีด้วยครับพี่นิดหน่อย สองแชร์แล้วทักทายกันได้นะครับอย่าให้ผมพูดคนเดียวเด้อ ผมจะแชร์ผมจะให้ที่บ้านก่อน แล้วก็ค่อยมาแจกพวกพี่ดีกว่า บับ ใครรับคอมเมนต์รับลงมาเด้อ เรียบร้อยเลยครับใครอยู่ในบ้านได้แล้ว ตอนนี้ใครอยู่ในบ้านได้แล้ว อ้าวหกแชร์อีกหกแชร์ไป อีกหกแชร์ ให้หน่อยให้หน่อยอีกหกแชร์ให้หน่อย อีกหกแชร์ให้หน่อยสวัสดีเฮียกังด้วยนะครับสวัสดีพี่พรอัมพรนะครับผม อ่าใครเข้ามานะครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์วันนี้นะครับถูกหวยรวยรางวัล สุดยอดเลยเห็นงวดวันจันทร์เข้าทั้งสี่ตัว สุดยอดอยู่แล้วครับเขาบอกเขาหลุดบอกหลุด ใครไม่ตามเพจใครไม่ดูไลฟ์ใครไม่ติดตามบอกว่าแม่นหลังออกแน่นอนแล้วยิ่งใครนะครับที่ผมบอกว่าในแก๊งในกลุ่มให้ตามเข้ามาให้พี่ตามเข้ามาเถอะ ในบ้านเขาได้กันจริงๆ ไอ้บ้านนะผมได้ด้วยนะ ผมให้นัดเดียวหกศูนย์แปดวันนี้ผมให้อีก ผมเอามาให้อีกเนี่ยตอนนี้แชร์ครบหรือยัง สี่แชร์นะ เออใครรอคอมเมนต์รอมาเลย ใครรอพี่คอมเมนต์รอมาเลยครับห้าแชร์และห้าแชร์สุดท้ายห้าแชร์สุดท้ายใครจะให้ ใครอยากได้คอมเมนต์รอลงมา ใครอยากได้คอมเมนต์รอกับหัวใจรัวๆหน้าจอขึ้นมา หัวใจรัวๆหน้าจอขึ้นมาด้วยเด้อ วันนี้หัวใจไม่สวยเลย หัวใจไม่ค่อยมีให้เลยวันนี้นะ ขอหัวใจด้วยเด้อวันนี้หัวใจไม่ค่อยมีให้เลย ขอหัวใจหน่อยหัวใจรัวๆขึ้นมาหน่อย มาแล้วจ้าสองดวง รัวๆแบบนี้สวยจัง กราบสวัสดีพี่สมใจพี่ป้าจุ่มสวัสดีด้วยเด้อ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม กดแชร์ครบสิบแชร์อย่าลืมอย่าลืม หกแชร์เลยสี่แชร์สุดท้าย ยิ่งแชร์ยิ่งได้ก้าวบอกเลย ยิ่งแชร์ยิ่งได้ก้าวบอกเลย ยิ่งแชร์ยิ่งได้ยิ่งแชร์ยิ่งได้ หกแชร์แล้วครับหกแชร์แล้วเหลืออีกสี่แชร์ ใครแชร์แล้วคอมเมนต์แชร์แล้วลงมา พี่พี่ท่านไหนที่แชร์แล้วนี่ครับคอมเมนต์แชร์แล้วลงมาได้เลย ใครที่แชร์แล้วคอมเมนต์แชร์แล้วลงมา สวัสดีพี่เปิ้ลครับผมสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีพี่นันทนาเนี่ยครับผม สวัสดีพี่อรนุชด้วยนะครับ แชร์ครบยังแชร์ครบยัง สวัสดีพี่สุรเดชนะครับแชร์หกแชร์นะครับแชร์หกแชร์เอง แชร์แล้วขอบพระคุณพี่สุนัน สุนันสาด้วยนะครับแชร์แล้วนะครับ ใครแชร์แล้วอีกบ้างครับพี่ ใครแชร์แล้วอีกบ้างครับผมใครแชร์แล้วอีกบ้างแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่ ออโต้ออโต้นะครับพี่แอมใช่ไหม พี่แอมพี่เอหรือเปล่าพี่แอมพี่เอออโต้นะครับ หัวใจด้วยจ้าหัวใจด้วย หัวใจด้วยนะขอหัวใจด้วยหกแชร์ หกแชร์จะแจกดีไหมหกแชร์นี่คิดแล้วคิดอีกเลยนะ สวัสดีพี่น้ำนะผม สี่หกแชร์นี่คิดแล้วคิดอีกเลยขอสิบแชร์ได้หกแชร์ นอนรอเลย นอนรอเลยแชร์ครบแล้วบอกด้วย ตอนนี้ได้หกแชร์จริงๆ แต่อยากได้สิบแชร์นะครับอยากได้สิบแชร์กับหัวใจให้ชุ่มฉ่ำกันไปเลย กับหัวใจนะครับหัวใจให้ชุ่มฉ่ำใครให้ผมนะเดี๋ยวผมแบ่งปันให้เลย ระหว่างทางแล้วกันระหว่างทางเราลองไปตัวนี้กันก่อน ระหว่างทางนะครับ ขอบคุณพี่สุรเดชนะครับบอกว่าแชร์ให้แล้ว เดี๋ยวเราไปสายหุ้นกันดีกว่า เราไปสายหุ้นก่อน ระหว่างรอคนแชร์ให้ครบ มาใครสนใจจะไปรอดิจิตอลกับผมบ้าง อีกสามนาทีน่าจะทันเด้อชุดวินนะครับสองห้าแปดหนึ่งศูนย์ ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจครับพี่วันนี้ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดนครับผมขอให้ได้ขอให้โดน ผมอยากใส่เอฟเฟกต์บ้างอะ หน้าสดมันจะเป็นหน้าศพอยู่แล้วอะ โอ้ โอ้โห ไม่ได้เนาะ เอาเอาแบบเดิมดีกว่าเนาะผมว่าอ่าโอเค แชร์ครบหรือยังแชร์ครบหรือยัง วันนี้รู้สึกห่าวสุดวันห่าวทั้งวันเลยนะ สองแชร์สุดท้ายครับพี่ สองแชร์สุดท้ายเอาไปเลย สองแชร์สุดท้ายเอาไปเลย สองแชร์สุดท้ายเอาไปเลยจ้ะ อ่ะผมจะแจกแล้วผมจะแจกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปธุระนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจกก่อนละกันอ่ะสำหรับพี่ๆนะครับหน้าไลฟ์สดผมขออนุญาตแจกเป็นใบนัดเดียวเลยกัน ใบเต็มชุดเต็มก็คนดูน้อยนะครับวันนี้แล้วก็ให้ความร่วมมือน้อยไปนิดนึงวันนี้ก็เลยเดี๋ยวแจกอันนี้ให้ละกัน ครับด้วยนะฮะ เก้าหกสามครับผม ใครเห็นแล้วชอบกดหัวใจรัวๆมา ใครเห็นแล้วชอบกดหัวใจรัวๆมา ใบเต็มใบนี้นะครับยังไม่แจกเดี๋ยวมาแจกรอบเย็นให้ละกันนะครับเดี๋ยวมาแจกรอบเย็นให้ละกันรอบนี้กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเอางบน้อยไปก่อนเอานัดเดียวไปก่อนนะครับเก้าสามหกนะครับอย่าลืมไปตัดเล่นด้วยนะ และใครที่จะรอใบเต็มนะครับรอได้รอบเย็นรอบนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนละกันนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ